สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ ก็เข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ กับคุณครูไหมคนเดิม ทีนี้เรามาต่อกันในคาบที่แล้วอะค่ะ เราทำแบบฝึกหัดไปในข้อที่เจ็ดถูกไหมคะ ครูเฉลยในสมุดไปเรียบร้อยแล้วถึงข้อที่เจ็ดก็คือแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งจุดสอง อ่ะเด็กๆเตรียมสมุดแล้วก็เตรียมหนังสือเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า เดี๋ยวในคาบนี้ค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ เป็นข้อที่แปดนะคะ อ่า เรื่องที่เรากำลังจะเรียนนะคะ ก็คืออยู่ในเรื่องของบทที่หนึ่งค่ะ ลำดับและอนุกรม หรือลำดับเลขคณิต ทบทวนสูตรค่ะ สูตรที่เราเรียนไปในตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามสูตรนะคะ สูตรแรกก็คือเป็นสูตรการหาผลต่างร่วมของลำดับ ซึ่งการหาผลต่างร่วมของลำดับในส่วนนี้เนี่ย เราจะใช้ตัวย่อก็คือตัว D ถูกไหมคะ การหาผลต่างร่วมของลำดับเนี่ย สูตรของมันก็คือ D เท่ากับ เอ เอ็น บวกหนึ่ง ลบด้วย เอ เอ็น ส่วนสูตรที่สองค่ะ สูตรที่สองเนี่ยชื่อว่าการหาพจน์ถัดไปของลำดับก็คือ เอ เอ็น บวกหนึ่ง จะเท่ากับ เอ เอ็น บวกด้วย D และสูตรที่สามค่ะ ก็คือการหาพจน์ที่ n ของลำดับ ซึ่งเราจะใช้สูตรก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ซึ่งเราจะคุ้นๆกันแล้ว เพราะว่าเราจะใช้สูตรที่สามเนี่ยบ่อยสุดเลย เราจะเจอกันบ่อยหลังจากที่ทำมาเจ็ดข้อแรก อ่ะ เราไปดูต่อค่ะ ต่อกันด้วยข้อที่แปด นักเรียนเตรียมสมุดมาเลยมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องจดโจทย์แล้วก็จดวิธีทำตามคุณครูเลย แต่ว่าแนะนำว่าให้ตั้งใจฟังวิธีทำไปก่อน ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปจดตอนท้ายคลิปก็ได้ค่ะ ในข้อที่แปดนะคะ อยู่ในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งจุดสอง ค่ะ โจทย์เขาถามว่า จงหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า ของลำดับเลขคณิตที่มี เอ สาม เท่ากับ ยี่สิบ และ เอ เจ็ด เท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ โจทย์ให้ เอ สาม มา โจทย์ให้ เอ เจ็ด มานะคะ ถามหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า เราจะใช้สูตรไหน เรามีอยู่สามสูตร ถูกไหมคะ เราจะใช้สูตรการหาพจน์ที่ n ถูกไหมคะ การหาพจน์ที่ n ก็คืออะไร ก็คือ เอ เอ็น ถูกไหมคะ เอ เอ็น เนี่ยจะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d สูตรหน้าตาแบบนี้นักเรียนจะต้องจำได้แล้วก็ท่องได้แล้ว อ่ะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ อ่ะ จงหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า ของลำดับเลขคณิตที่มี เอ สาม เท่ากับ ยี่สิบ และ เอ เจ็ด เท่ากับ สามสิบสอง ถูกไหมคะ สังเกตว่าโจทย์ให้มาก็คือ เอ สาม กับ เอ เจ็ด ดังนั้นเราจะเริ่มต้นจากสูตรค่ะ สูตรข้อนี้เมื่อกี้เราจะใช้สูตรก็คือพจน์ที่ n ถูกไหมคะ ก็คือสูตรว่าไงนะ พจน์ที่ n a n เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d จากนั้นโจทย์กำหนด a อะไรมาให้เรา โจทย์ให้ a สาม มา ถูกไหมคะ เราก็จะแทนค่าลงไปก็คือ a สาม เดี๋ยวครูขอใช้ปากกาอีกสีหนึ่ง สีนี้ก็ได้ a สาม เนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ a สาม ก็จะต้องเท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย ตัว n เนี่ยเราจะแทนด้วยเลขสาม ถูกไหมคะ เพราะมันเป็น a สาม แทน n ด้วยสาม ดังนั้น n ลบหนึ่ง เนี่ยก็จะกลายเป็นสามลบหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย d ถูกไหมคะ จากนั้นโจทย์กำหนดมาให้เราแล้วว่า a สาม เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ถูกไหมคะ ดังนั้นเราแทนลงไปเลยค่ะว่า a สาม เนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย สามลบหนึ่ง สามลบหนึ่ง ก็คือมีค่าเป็น สอง d เราจะตั้งสมการนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ สมการที่หนึ่ง เดี๋ยวคุณครูขอเขียนปากกาสีแดงนิดนึง ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่โจทย์กำหนดมา ถูกไหมคะ ก็คือ a อะไรคะ a เจ็ด เราก็ทำเหมือนกันกับ a สาม เมื่อกี้ แต่เราเปลี่ยนจาก n เป็นสาม เปลี่ยนเป็น n เป็นเจ็ด ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า a เจ็ด เท่ากับอะไร a หนึ่ง บวกด้วยอะไรคะ แทน n ด้วยเลขเจ็ด ก็คือเจ็ดลบหนึ่ง คูณด้วย d ถูกไหมคะ จากนั้นโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราแล้ว ในโจทย์ก็คือ a เจ็ด มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง เราก็แทนค่า สามสิบสอง ลงไปเลยค่ะ สามสิบสอง ถูกไหมคะ a เจ็ด เท่ากับ สามสิบสอง เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย เจ็ดลบหนึ่ง ได้เป็น หก คูณด้วย d ถูกไหมคะ เราก็จะได้หน้าตาของสมการที่สองออกมา ตืด นี่เป็นสมการที่สอง ทีนี้เราเอาสองสมการนี้ไปทำอะไรคะ วิ ขอโทษค่ะ สองสมการที่เราได้มานี้ เราจะเอาเขาไปแก้สมการเพื่อหาตัวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัว d ถูกไหมคะ อ่ะ เราจะเข้าสู่การแก้ระบบสมการกัน โอเค เริ่มต่อนะ เอ่อ การแก้ระบบสมการนะคะ เรามีสมการอยู่ด้วยกันสองสมการ การแก้ระบบสมการนี้เราจะใช้การกำจัดตัวแปร โดยตัวแปรของเราในที่นี้เนี่ย สมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ย จะมีตัวแปรก็คือตัว เอ หนึ่ง แล้วก็ตัว d ถูกไหมคะ เราต้องการหาค่าของตัว d ดังนั้นเราจะต้องกำจัด เอ หนึ่ง ถูกไหมคะ เป็นการแก้ระบบสมการโดยการกำจัดตัวแปร ทีนี้เราจะกำจัด เอ หนึ่ง ค่ะ นักเรียนดูพจน์ เอ หนึ่ง ของเรา พจน์นี้กับพจน์นี้ ถูกไหมคะ ในสองสมการ จะทำยังไงให้ เอ หนึ่ง เนี่ยหายไป เราต้องเอาสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองเนี่ยไปบวกหรือลบกันเพื่อให้ เอ หนึ่ง หายไป ซึ่งถ้าเราดูจากสมการแล้วนะคะ ถ้าต้องการให้ เอ หนึ่ง กับ A เอ หนึ่ง อ่ะ ทั้งสองตัวนี้หายไปเนี่ย เราจะต้องเอาสองสมการนี้ค่ะ มาลบกัน ถูกไหมคะ ถ้าเรา เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง ตัดกัน มันก็จะมีค่าเป็นศูนย์ เราเลยต้องเอามาลบกัน ในทางกลับกัน สมมุติว่าถ้าเรายังคิดไม่ออก เอา เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง ไปบวกกัน ถามว่า เอ หนึ่ง มันจะหมดไปไหม ไม่ ถูกไหมคะ ดังนั้นวิธีการกำจัดตัวแปรที่เราจะกำจัด เอ หนึ่ง ให้หมดไปได้เนี่ย เราก็ต้องเอาสมการมาลบกัน โดยถามว่าแล้วจะเอาสมการที่หนึ่งลบสองหรือว่าสองลบหนึ่งดีดูตรงไหน เราจะดูจากค่าข้างหลังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ยี่สิบ กับ สามสิบสอง ในการลบเนี่ยเพื่อให้มันง่ายที่สุด เราก็ควรจะเอาตัวไหนเป็นตัวตั้งระหว่าง ยี่สิบ กับ สามสิบสอง เราควรจะเอาตัวมากเป็นตัวตั้ง ซึ่งตัวมากเนี่ย สามสิบสอง มันอยู่ในสมการที่สอง ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะกำจัดตัวแปร เอ หนึ่ง โดยการนำสมการที่สองค่ะ ลบด้วยสมการที่หนึ่ง ถูกไหมคะ สมการที่สองลบสมการที่หนึ่ง ก็คือสมการล่างลบบน ถูกไหมคะ ฝั่งซ้ายของสมการเนี่ย ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายของสมการเนี่ย ก็คืออะไรลบอะไรคะ สามสิบสอง ลบด้วย ยี่สิบ อ่ะ นักเรียนเขียนไปเลย สามสิบสอง ลบ ยี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง สองตัวนี้เป็นยังไงคะ หักล้างกันหมด ครูไม่เขียนแล้วนะ ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเหลือแค่พจน์ หก ดี ลบด้วย สอง ดี ถูกไหมคะ สิ่งที่เราได้มา สามสิบสอง ลบด้วย ยี่สิบ ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะ สามสิบสอง ลบ ยี่สิบ เอ่อ เหลือ สิบสอง ถูกไหมคะ เท่ากับ หก ดี ลบ สอง ดี หก ลบ สอง ก็เหลือ สี่ ดี ดังนั้นถามว่าครูจะหาค่า d ได้จากไหน ก็คือย้ายข้างสมการโดยย้าย สี่ จากคูณอยู่ย้ายไปหาร ครูก็จะได้ว่าตัว d ของครูหรือผลต่างนี้ก็คือ สิบสอง หารด้วยอะไรคะ สี่ ถูกไหม ย้าย สี่ มาหาร สิบสอง เราจะได้ว่าค่า d ของเรา สิบสี่ หาร สอง เราจะได้ว่า d ของเราอ่ะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ สิบสี่ หาร สอง ก็จะได้ว่า สาม เท่ากับ d หรือ d เท่ากับอะไรนั่นเอง สาม ถูกต้องค่ะ ทีนี้เราเอา d ไปทำอะไรต่อ อ่ะ หลังจากที่เราได้ค่า d มาแล้วหรือผลต่างร่วมมานะคะว่า d ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับสาม เราก็จะนำค่า d ตัวนี้เนี่ยไปหาค่าตัวแปรที่เรากำจัดไปเมื่อกี้ก็คือ เอ หนึ่ง โดยเรามาหาค่า เอ หนึ่ง นะคะ หาค่า เอ หนึ่ง โดย เขาจะใช้การแทนค่าก็คือแทนค่า d ขอโทษค่ะ แทน d เท่ากับสาม ลงในสมการที่เรามีค่ะ เมื่อกี้เรามีสมการอยู่กี่สมการคะ สองสมการถูกไหมคะ ระหว่างสมการที่หนึ่งกับสองเนี่ยนักเรียนเลือกแทนได้เลย เอาสมการไหนก็ได้ที่มันเลขน้อยๆ ครูว่าสมการที่เลขน้อยๆ น่าจะเป็นสมการไหนคะ ลองช่วยกันดูดู สมการที่เลขน้อยครูว่าน่าจะเป็นสมการที่หนึ่งนะ ครูก็จะแทน d ค่ะ ลงในสมการที่หนึ่ง ลงใน สมการ ที่หนึ่ง โอเคนะ แทน d เท่ากับสามค่ะ ลงในสมการที่หนึ่ง จากนั้นเราก็ย้อนไปเอาสมการที่หนึ่งมา สมการที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรคะ ยี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สอง ดี อ่ะ มาเลยค่ะ จากสมการที่หนึ่งมาแล้วค่ะ ยี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สอง ดี ลอกมาให้ถูกนะ ยี่สิบ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สอง ดี จากนั้นเรามาแทนค่า d ด้วยเลขอะไรนะ ค่า d เราจะแทนด้วยเลขสามค่ะ แทน d ด้วยสาม ถูกไหมคะ เราก็มาแก้สมการหาค่า เอ หนึ่ง กัน ก็จะได้เป็น ยี่สิบ เนี่ย เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย สองคูณสาม มีค่าเป็น หก ถูกไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องการหาค่า เอ หนึ่ง เราก็จะย้ายเลขหกจากบวกไปเป็นลบ ก็จะเป็น ยี่สิบ ลบหก ถูกไหมคะ เราจะได้ว่า เอ หนึ่ง ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบ ลบหก ตึ๊ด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  เลขน้อยๆนี่แหละคิดไม่ออก ยี่สิบ ลบหก มีค่าเท่ากับ สิบสี่ ค่ะ ได้ เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบสี่ ทีนี้โจทย์ข้อนี้เขาให้เราหาอะไรคะเนี่ย กลับไปดูโจทย์ไหมสิ เขาให้เราหา พจน์ที่ ยี่สิบห้า ถูกไหมคะ พจน์ที่ ยี่สิบห้า คืออะไรคะ ที่โจทย์ต้องการหา พจน์ที่ ยี่สิบห้า มันก็คือ เอ ยี่สิบห้า นั่นเอง ถูกไหมคะ เราก็จะเอาไปแทนในสูตรไหน เราต้องการหา เอ ยี่สิบห้า เราก็เอาไปแทนในสูตรของ เอ เอ็น ตรงนี้ ถูกไหม เพื่อที่จะหา เอ ยี่สิบห้า ก็แทน n เป็น ยี่สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ เออ เราได้ d มาแล้ว ได้ a มาแล้ว ต่อไปเราก็จะไปหาพจน์ที่ ยี่สิบห้า กัน อ่ะ ไปดูค่ะ หาพจน์ที่ ยี่สิบห้า พจน์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือ a ยี่สิบห้า ถูกไหมคะ สูตรที่เราจะใช้อะค่ะ เราจะใช้สูตร เอ่อ a n ค่ะ จากสูตร a n เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วยอะไรคะ n ลบหนึ่ง คูณด้วย d a ยี่สิบห้า ก็คือแทน n ด้วย ยี่สิบห้า a หนึ่ง เมื่อกี้เราคิด a หนึ่ง ได้เท่าไหร่นะ a หนึ่ง เท่ากับ นี่ค่ะ ที่เราอุตส่าห์แก้กันมานานแสนนาน a หนึ่ง เท่ากับ สิบสี่ ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ a หนึ่ง แทนด้วยเลข สิบสี่ บวกด้วย n n คือเท่าไหร่ n เป็น ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง คูณด้วยตัว d ค่ะ d เมื่อกี้เราก็คำนวณมาแล้วนี่ใช่ไหมคะ d เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม แทน d ด้วยเลข สาม ค่ะ แทน d ด้วยเลข สาม เขียนไม่สวยเหมือนเดิมแหละ เออ อ่ะ มาคำนวณเร็ว a ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ สิบสี่ บวกด้วย ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบสี่ แล้วก็คูณอยู่กับ สาม ถูกไหมคะ ได้เท่าไหร่ครับ สิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ คูณ สาม ค่ะ สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง ทด หนึ่ง สาม สอง หก เป็น เจ็ด อ้าว สิบสี่ บวก